สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ กับลาวเฉพาะกิจเนาะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่น เราใช้เลขคี่ได้เก้ากับหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามตัวก็สามเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแปด แปดหนึ่งห้าเก้าหกหนึ่งเนาะ หกเก้าแปดไม่มีเด้อเขียนเอาเองนะหรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้เด้อ หกหนึ่งหนึ่งหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก แปด แปดเก้าเก้าแปดนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาลงซื้อลาวเฉพาะกิจด้วยเด้อลาวเฉพาะกิจก็ขึ้นมาซื้อลาวสามัคคีด้วยนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ อันนี้มาเลขคู่เด้อ ศูนย์กับแปดตัวเด่นนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้า นะ ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามตัวก็ห้าแปดสอง หกแปดศูนย์ ศูนย์สองสี่ สองแปดศูนย์ แปดศูนย์สี่ นะคะ หรือจะศูนย์แปดสี่ก็ได้นะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สอง สองแปดแปดสอง แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมมาไปซื้อลาวสามัคคีด้วยเด้อ สามัคคีก็ลงมาซื้อลาวเฉพาะกิจด้วยนะ ก็ให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ เฮงเฮงปังปังค่ะ